สวัสดีครับพบกับช่างอุ๊ดพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิง เวฟ 110i เวฟ 110i เบิ่งอาการมันพี่น้อง สตาร์ทติดยากก็ซั่น อาการนี่ดังยังพี่น้อง ฟังไหม ดับแล้วพี่น้อง ครับหลังจากฟังอาการเมื่อกี้ก็พอสิรู้คร่าวๆนะครับว่า โซ่น้อยสิมีปัญหาอาจติดยากแน่เนาะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่ทำการรื้อนี่ผมสิ เช็ค กล่องมันก่อนเด้อครับว่ามันติดโค้ดติดหยังบ่ตอนสตาร์ทตอนนั้นมันบ่ติดครับ มันบ่ติดบ่กระพริบบ่หยังแต่ผมก็สิมา รีเซ็ตกล่องมันลองเบิ่ง มาคลายน็อตตัวนี้ครับ คลายน็อต คลายไว้ละ มาคลายน็อตตัวนี้นะครับ รถ วัยรุ่นเอาไปขี่ นั่นขี่นี่บ่ดูแลรักษาพี่น้อง ก็เกิดปัญหามากครับ ผู้ลำบากเดือดร้อนก็แม่น พ่อแม่นะครับเนาะ เพิ่นเอามาเฮ็ดก็เฮ็ดไปพี่น้อง ถอดน็อตนี่แล้วก็มาถอดนี่นำ เพื่อที่ได้ เอาชุดอันนี้มันออกมา เพราะว่าขั้วตรวจสอบมันอยู่นี่พี่น้อง แต่ว่าการช็อตกล่องนี่เป็นวิธีบ้านๆนะครับ ตามหลักเพิ่นจะมี ตัวรีเซ็ตกล่องนะครับ รีเซ็ตกล่องต่างหาก มันก็มัดไว้ผูกไว้เกี่ยวไว้อย่างดีเห็นปะ ถือผู้เดียวมันก็สิมาแกะตัวนี้ออกแล้วก็มาเสียบเบิ่งว่ามันติด โค้ดติดรหัสอิหยังบ่เนาะ ตัวนี้ขึ้น พี่น้องเดี๋ยวเห็นว่า บ่ถนัดพี่น้องงัดตัวนี้ขึ้นเนี่ย ตัวที่นี้งัดขึ้นแล้วก็ดึง บ่ถนัด มันอยู่แคบ มันก็จะออกมา มันจะมีขว มีรูอยู่4รูพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่ ให้สังเกตติ่งนี่นะครับ ติ่งนี่เอาไว้บน ขั้วตรวจสอบมันก็จะอยู่ฝั่งซ้ายให้จำไว้ว่าซ้ายเสมอครับ ซ้ายเสมอหาสายไฟ ที่แกะปอกแล้วนะครับพอดีแล้ว มาสูบใส่เลยครับ สูบเข้า จะขามกันนะครับมันจะฟิวขาดเด้ ช่องด้านซ้าย อันทางติ่งมันขึ้นพี่น้องเห็น เสียบด้านซ้าย เสร็จแล้วเราก็มาเปิดสวิตช์เบิ่งครับ ว่ามันติดโค้ดยังบ่ สังเกตไฟสีส้มครับ ถ้าไฟสีส้มบ่กระพริบติดโชว์แบบนี้ โค้ดก็บ่ติดนะแล้วคันนี้บ่ติดโค้ดบ่แสดง ความผิดปกติ ทางด้านกล่องไฟนะครับผมใส่คำนี้ บ่ติดพี่น้อง ถ้าติดมันก็จะกระพริบเป็นจังหวะ ยาวสั้นหรือว่าสั้นที่ๆนะ ถ้าสั้นที่ๆติดต่อกันก็บ่ติดนะครับถ้าติดเราหยุดติดเราหยุดเป็นจังหวะ มียาวมีสั้นก็ถือว่าติดนะครับ ติดโค้ด เครื่องตัวนี้ในกล่องไฟบ่มีปัญหานะครับเนาะ ก็จะมาถอดออก ปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ถอดออก แล้วก็จะเบิ่งต่อไปพี่น้อง ปัญหาต่อไปก็คือมันดังอยู่เนี่ย มันดังอยู่โซ่ ดังโซ่ก็จะทำการถอด รื้อแล้วก็ จะได้เฮ็ดโซ่เอาโซ่มาเปลี่ยน ขาพักเท้าก็งอพี่น้อง นี่ละปัญหา ขี่ลมมา อย่าเคาะเองนะครับมันเคาะเองรถยี่ห้อนี่แตกอย่างเดียว ต้องเอาไปดัดถ้าบ่ดัดก็คือต้องคายตัวข้างล่างอย่างเดียวครับคายแล้วถอดออกเราจังใส่ขึ้นไหม จังค่อยเบิ่งต่อไปนะพี่น้อง ขอเวลาเหลือสักแป๊บหนึ่ง ครับ มาต่อนะครับ ปกติน็อตมันเป็นน็อตหัวแฉกเลยพี่น้อง ให้หลุ่นเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังไป แล้วก็มาลื้อมาถอด ไขควงกันครับ นี่จักโตก็ถอดเท่านั้นแหละครับมันบ่ครบ อะไรไม่ครบ น็อตหายหมดแล้วพี่น้อง น็อตก็ไม่มี นี่พี่น้อง เขาสิถอดบ่ถอดก็ได้เลยพี่น้องตัวนี้ บ่ถอดตัวนี้ก็บ่เป็นหยัง มาฟังพี่น้อง ได้แล้วก็ถอดมา หักหมดเลยพี่น้อง กล้องนี่ก็ เห็นนะ พี่น้อง อันนี้ก็ แตกหมดแล้วพี่น้องปรับหน้าปรับหลังเลย เนื่องด้วยรถมีการล้มมานะครับขาพักเท้างอ มันก็เลยทำการ ถอดฝาครอบ ล้อแม่เหล็กนี่บ่ได้ สั้นๆแล้วก็ต้องได้ทำการถอดชุดนี้ออกนำกันเนาะครับเนาะ เพื่อเอาสิได้ มาเช็ค แล้วอย่างกดโซ่ว่ามันเป็นจั่งใด ก็สิมาถอดฝาครอบนำ เอาเบอร์10มาถอดฝาครอบ ฝาครอบถอดออก เราได้ทำการถอด น็อตข้างล่างนะครับ น็อตจับขาพักเท้า จำไว้ว่าเวลาถอดน็อตขาพักเท้านะครับ จะต้องตบ อันนี้ครับตบเข้าหาเจ้าของนะครับ เขานั่งฟังได้ดึงเข้าหาเจ้าของ เป็นเทคนิคง่ายๆครับ มันบ่แน่นก็ดีไปครับ ดึงเข้าหาเจ้าของนะครับ บางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะมันขันไปทางใด ขันเข้าหาเจ้าของ คลายออกเฮ็ดงานง่ายครับ มันจะได้ถอด ขาเกียร์ได้ แน่นดีครับ ยานน็อตมันหายเก็บน็อตมันไว้นำกัน เสียบไว้ก็ได้ ขั้วตรวจวัดอุณหภูมิน้ำมันนี่ก็ถอดออกเลยครับ กดลงแล้วก็ถอดออกเก็บไว้ เราก็จะได้ถอดตัวนี้นะพี่น้องถอดเบิ่ง ตอนนี้ก็มาถอดเบอร์ 10ถอดฝาขอบ เห็นปะ จะมีซีลอยู่นะครับ จะมีซีลข้างใน ตดมาข้างใน ถอดเลยครับ ออกก็ออกง่ายพี่น้อง หาตำแหน่ง ว่าใดมันขึ้นสุดลงสุดกันนะครับ เราจะเอา เบอร์12เข้าไปนี่ หมุนหา ตำแหน่ง ที่ลูกสูบมันขึ้นสุด จังสิหา ตั้งง่ายว่าโซ่มันย่านบ่ โอ้นี่เห็นบ่ ขนาดมือจังซี่